สวัสดีครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งกินแซ่บๆครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวพ่อน้องคุนสิเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กครับ ผักพ่อน้องคุนก็จะมีคะน้า มีถั่วงอกครับ ลวกใส่กับเส้นลงไปพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง บ่ต้องไปถึงร้านก็แซ่บได้ครับ เมนูนี้ครับ ต้มน้ำใส่หม้อน้ำร้อนๆครับ แล้วก็ลวกเส้นลวกผักเนาะ ผู้ใดมักเส้นหยังก็เอามาลวกใส่เลยครับพี่น้อง เส้นพ่อน้องคุนก็อ่อนได้ที่ครับ ไปเทใส่ถ้วยชามที่เตรียมไว้เลยครับพี่น้อง <laughs> เกือบบ่ได้กินครับพี่น้อง เส้นเกือบโดดออกซ้ำพ่อน้องคุนครับ อันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียวที่พ่อน้องคุนเจียวไว้ครับพี่น้อง เจียวใส่หมูสามชั้นหอมๆครับ เอามาคลุกใส่เส้นก่อนเลยครับพี่น้อง นี่ครับ คลุกหอมๆครับ เส้นก็สิบ่ได้ติดกันเนาะ เวลาเฮาคลุกใส่กระเทียมเจียวใส่น้ำมันแหน่จักหน่อยครับ ต้องเอากระเทียมเจียวน้ำมันเอามาคลุกเส้นก่อนครับ ก่อนไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ เส้นสิบ่ได้ติดครับพี่น้อง คลุกเสร็จพ่อน้องคุนก็จะไปลวกลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเอ็นเน้นๆครับพี่น้อง ลวกใส่หม้อน้ำร้อนลวกเส้นนี่แหละครับ ลวกทิ้งไว้ก็มาปรุงรสครับ พ่อน้องคุนก็ใส่ซอสฝาเขียว เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำครับพี่น้อง นี่เป็นซอสพริกครับ น้ำตาลครับ ชูรสครับ ถั่วป่นครับพี่น้อง ผู้ใดมักถั่วหลายๆก็ใส่หลายๆครับ แซ่บครับ เติมด้วยหอมป้อมต้นหอมครับ โรยหน้าลงไปครับพี่น้อง ลูกชิ้นพ่อน้องคุนลวกเสร็จก็มาเทลงเลยครับ นี่ครับ พ่อน้องคุนก็จะไปปรุงรสชาติอีกทีนึงครับ ไปครับ ไปกินแบบแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งลูกชิ้นเน้นๆครับพี่น้อง เอามากินซุมพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุน ก่อนกินพ่อน้องคุนกะขอบคุณคือเก่าครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนครับ มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ พ่อน้องคุนได้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวแห้งครับ มื้อนี้เฮ็ดกินแซ่บๆครับ เมนูก๋วยเตี๋ยวทิ้งบ่ได้ครับ ซ้อนเก่านี่ล่ะ ลูกชิ้นเอ็นครับ เป็นลูกชิ้นเอ็นแซ่บๆครับพี่น้อง มา เส้นพ่อน้องคุนแม่นั่น จับก้อนกันเนาะพี่น้อง ไปได้ หอมๆครับพี่น้อง หอมกระเทียมเจียว ชิมกัน ปรุงอีกหน่อยนะพี่น้อง เพิ่มพริกไทยลงไปนะ พ่อน้องคุนบ่ได้ใส่ครับ ตอนเฮ็ดพ่อน้องคุนบ่ได้ใส่ นี่เพิ่มครับ หอมๆ เผ็ดๆ ครับ เพิ่มเผ็ดครับพี่น้อง โอ้ เอาเครื่องปรุง เอาเครื่องปรุงมานำ หอมพริกไทยบาดนะ น้ำตาลครับ เตี๋ยวแห้ง บักส้มครับพี่น้อง คุณเอาส้มบักนาวมาใส่ หน่วยหนึ่งพอมั้ง ให้มันออก หอมบักนาวบาดนี้พี่น้องเอ้ย เปรี้ยวบักนาว รสชาติใด คนครับ กินก๋วยเตี๋ยว เน้นลูกชิ้นครับมื้อนี้ เส้นพ่อคุณอืดเบิดพี่น้อง <laughs> ออกมาบรรยากาศครับ อยู่โรงเรียนครับมื้อนี้ อยู่สวนสนามหญ้าโรงเรียน โรงเรียนข้างบ้านนี่แหละ นั่งกินอยู่บ้านก็จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังเนาะครับพี่น้อง มากินลมเย็นๆ บรรยากาศ จะกินข้าวแซ่บ แซ่บพี่น้อง มา มา มาแซ่บๆ กับพ่อน้องคุน โอ้ย เคลื่อน <laughs> อื้อหือ มาพี่น้อง คุณลืมเอาน้ำออกมานำพี่น้อง <laughs> บอกกับเจ้าของว่าอย่าแค้นนะ <laughs> แค้นบ่ได้เด้อพี่น้อง ค่อยกินเอามื้อนี้ เดี๋ยวมันสิแค้น แซ่บพี่น้อง ผักสดบ่มีครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเน้นๆ มื้อนี้ ลูกชิ้นมันแซ่บอีหลี เป็นลูกชิ้นอัน อยู่ในร้านเลข 7 นะครับพี่น้อง ช่วงโปรโมชั่นเพิ่นซื้อสองแพ็คลดราคาพี่น้อง ก็เลยเอามาเลยพี่น้อง ลูกชิ้น พวกลูกชิ้น พวกฮอทดอก พวกหยังเนาะ ถ้าอยู่ในร้านเพิ่นแล้วเนี่ย โอ้ แซ่บซุอย่างเอาโลด บ่แซ่บคือสิเข้าในร้านเพิ่นบ่ได้ โอ้โห กระเทียมเจียว เจียวใส่หมูสามชั้นหอมๆ พี่น้อง อื้อหือ ยำถึกหมูเจียวยังหอมนะ ลมก็เย็นดีพี่น้องมึง บรรยากาศดี โอ้โห ลูกชิ้นมันแซ่บเลย กินแห้งก็บ่ได้ สิแค้น <laughs> เบิดเลยคนๆ กันเลย มื้อนี้ก็เป็นวันแม่ครับพี่น้อง เป็นวันแม่ พ่อน้องคุนก็ขอให้คนที่เป็นแม่แล้วเนาะ คนที่ได้เป็นว่าได้เป็นแม่คนเนาะครับเนาะ <laughs> ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำๆ รวยๆ ครับ <laughs> มีลูกมีหลานก็ขอให้เป็นบุญวาสนาที่ดีที่มีลูกมีหลานดีๆ ครับเนาะ บ่สร้างความ วุ่นวาย บ่สร้างความให้เดือดร้อนใจครับพี่น้อง <laughs> ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆคนครับ <laughs> วันแม่เนาะ การเป็นแม่เนี่ยบ่ต้องการหยังหลายหรอกเนาะ เป็นแม่เป็นพ่อ ได้ลูกหลาน ได้บุคลากรรอบข้างที่ดีครับ เฮาก็มีบุญวาสนาที่แบบได้คนดีๆเข้ามาอยู่เคียงข้างเนาะพี่น้อง บ่สร้างความวุ่นวาย สร้างความรำคาญก่อกวนใจครับ มีแต่คำชมมา เข้ามาหา เข้ามาในใจ เข้าหูเนาะ เฮาพอเป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็รู้สึกดีครับ ก็ขอให้ได้เจอสิ่งปรารถนาสู่คนครับ <laughs> แต่มนุษย์คุณเนี่ย ขอปิดคลิปก่อนครับ เดี๋ยวยาวโพด <coughs> ขอบคุณครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปพ่อน้องคุนสิยาวโพดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ